สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบใกล้เที่ยงวันนี้นะครับ ก็เรามาเช็คในส่วนของ ลักษณะสภาพอากาศนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำ สิบสองนาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับภาพรวมในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังติดตามในส่วนของสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีน้ำค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับมีฝนตกมาหลายรอบแล้วก็ ยังคงมีแนวโน้มที่จะตกต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลล่าสุดนะครับไล่กันไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับจนกระทั่งถึงหกโมงเย็น มาดูก่อนนะครับช่วงเที่ยงนะครับพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝน จังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่ว่าจะเป็นอำเภอปายอำเภอขุนยวมนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่ลาน้อยอำเภอแม่เรียงนะครับอำเภอแม่เสรียงนะครับขออภัยแล้วก็เชียงใหม่มีอมก๋อยนะครับแม่แจ่มแม่วางสะเมิงนะครับ มีโอกาสเกิดฝนเชียงดาวอำเภอพร้าวอำเภอชัยปราการนะครับอำเภอแม่สวย มีโอกาสเกิดฝนนะครับอำเภอเมืองอำเภอเมืองพะเยานะครับอำเภอแม่ใจอำเภอพาน แล้วก็เชียงรายอำเภอพญาเมงรายอำเภอเทิงนะครับอำเภอเชียงคำอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนนะครับ อำเภอปัวน่านอำเภอทุ่งช้างอำเภอบ่อเกลือนะครับเวียงสา งาวร้องกวางนะครับเมืองแพร่เด่นชัย อุตรดิตถ์นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ในส่วนของพิษณุโลกไม่ว่าจะเป็นนครไทยชาติตระการนะครับ นครไทยชาติตระการเนินมะปรางแล้วก็ต่อเนื่องมาเพชรบูรณ์นะเมืองเพชรบูรณ์หล่มสักหนองไผ่ แล้วก็เชื่อมมาแถวจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยอำเภอภูเรือนะครับภูเรือท่าลี่นะครับจังหวัดเลยมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงเที่ยงนี้ถ้าดูในส่วนของโมเดลบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิมีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็โซนแถวเขาใหญ่นะครับรอยต่อระหว่างนครนายกแล้วก็โคราชแล้วก็ปราจีนบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนรวมทั้งสระแก้วนะครับ สระแก้ว ฝั่งภาคตะวันออกก็จะเป็นสอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับอำเภอแกลงระยองอำเภอชุมแสงอำเภอหนองใหญ่นะครับ อำเภอขลุงจังหวัดตราดนะครับอำเภอเมืองตราดอำเภอเขาสมิงนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงเที่ยงแล้วก็เพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีมีโอกาสที่จะเกิดฝนส่วนภาคใต้ฝนวันนี้จะเริ่มกลับมานะครับโดยเฉพาะในช่วง บ่ายถึงค่ำ ฝนจะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของทางด้านภาคใต้นะครับวันนี้ นี่คือโมเดลช่วงประมาณเที่ยงของวันนี้นะครับภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะเริ่มกลับมานะครับในช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายนะครับตรงนี้ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะครับ เมื่อดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับแม่แจ่มแม่วางสะเมิง อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับขุนยวมแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอปาย แล้วก็เชียงดาวนะครับ เชียงดาวแล้วก็ชัยปราการวังเหนือนะครับอำเภอพาน อำเภอลี้ลำพูนนะครับอำเภอวังชิ้นอำเภอสวรรคโลกเมืองอุตรดิตถ์แพร่นะครับอำเภอสอง อำเภอเมืองน่านนะครับปัว เชียงคำเชียงม่วนนะครับพะเยาแล้วก็ นครไทยพิษณุโลกภูเรือหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ วิเชียรบุรีเมืองชัยภูมิขอนแก่นนะครับ แล้วก็ นครราชสีมาปราจีนบุรีนะครับ ปราจีนบุรีสระแก้ว นางรองบุรีรัมย์นะครับพระพราชัยสุรินทร์ แล้วก็ไพรบึงนะครับภูสิงห์กันทรลักษ์พายุนะครับ มีโอกาสจะเกิดผลศิลาอาดนะครับบึงบูร แล้วก็ ทางด้านภาคตะวันออกนะครับชุมแสงอำเภอแกลงอำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อน จันทบุรีขลุงนะครับตราด มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับ หนองใหญ่ปลวกแดงระยองนะครับ แล้วก็เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์โซนนี้ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงบ่ายแล้วก็ ฝั่งภาคใต้ด้านล่างนะครับสุราษฎร์ธานีไม่ว่าจะเป็นบ้านนาสารเมืองสุราษฎร์ธานีพนม สิชนท่าชนะหลังสวนนะครับนครศรีธรรมราชฉวาง เขาพนมทุ่งสงชะอวดเมืองพัทลุงบางแก้วควนเนียง มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ แล้วก็พอช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ พอบ่าย ใกล้หัวค่ำมากขึ้นก็จะมีการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับดูในส่วนของลักษณะโมเดลตรงนี้จะเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอมก๋อยเชียงใหม่นะครับแม่แจ่มแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนนะครับลี้ลำพูน อำเภอเมืองตากนะครับกำแพงเพชร เมืองสุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับแพร่ สองนะครับอำเภอเมืองน่านอำเภอปัวอำเภอเชียงคำนะครับเมืองเชียงรายนครไทย เมืองพิษณุโลกสุโขทัย พิจิตรนะครับเพชรบูรณ์ เมืองกำแพงเพชรตากนะครับนครสวรรค์ อุทัยธานีนะครับลพบุรีสระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วง บ่ายนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนนทบุรี ปทุมธานี นครปฐมราชบุรี กาญจนบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรีนะครับ สิงห์บุรี อ่างทอง อุทัยธานี แล้วก็สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ ตาพระยาโซนนี้แล้วก็โคราชบุรีรัมย์นะครับ โคราชบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ฝั่งนี้เดชอุดม กันทรลักษ์ขุขันธ์เมืองสุรินทร์นะครับศรีขอรภูมิ ปราสาทสังขะ พระพลาชัย กระสัง เมืองบุรีรัมย์นะครับ นางรอง โชคชัย โคราชนะครับ โนนสูง ด่านขุนทด บำเหน็จนรงค์ บัวใหญ่ ประทายนะครับ อำเภอพล ขอนแก่น นาเชือก มหาสารคาม บ้านไผ่ เมืองชัยภูมิ เกษตรสมบูรณ์ ชุมแพนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้หนองบัวลำพูนะครับ หนองบัวลำพูเลย น้ำโสมนายูง อุดรนี่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนนะครับ ก็เฝ้าระวัง ส่วนภาคเหนือก็มีโอกาสเกิดฝนได้ทั้งหมดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสวนผึ้งราชบุรีนะครับ สวนผึ้งราชบุรี เพชรบุรี ชะอำ หัวหิน ปราณบุรีนะครับ กลุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ต่อเนื่องนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกต่อเนื่อง แล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับ เมืองสุราษฎร์ธานี บ้านนาสาร กระบี่ ตรัง พัทลุงนะครับ พังงา มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ ดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ในช่วงบ่ายภาพรวม การกระจายตัวของฝนมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่เหนือสุดจนกระทั่งถึงภาคใต้ด้านล่างนี้นะครับ ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ รวมทั้งสงขลา ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ภาพรวมการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ ฝนยิ่งค่ำยิ่งกระจายตัวมากขึ้นนะครับ นี่ตรงนี้ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ ไล่มาตั้งแต่ภาคเหนืออำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่แจ่มแม่เสรียงนะครับอมก๋อยเชียงใหม่ท่าสองยางตากนะครับ แม่ระมาดอำเภอเมือง ตากสามเงานะครับ แล้วก็พรานกระต่ายกำแพงเพชรเมืองสุโขทัยศรีสำโรงสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมศรีสัชนาลัยเมืองอุตรดิตถ์ท่าปลานะครับ บ้านสวนนะครับชาติตระการนครไทย เมืองพิษณุโลกเนินมะปรางพิจิตรนะครับหล่มสัก เมืองเพชรบูรณ์ภูเรือท่าลี่นะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกเกษตรสมบูรณ์ชุมแพนะครับ แล้วก็เมืองชัยภูมิหนองไผ่เพชรบูรณ์วิเชียรบุรีนะครับไผ่สารีเมืองนครสวรรค์ ลำนารายลพบุรีด่านขุนทดโคราชบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับ โนนสูงเมืองนครราชสีมาโชคชัย พิมายนะครับ แล้วก็นางรองเมืองบุรีรัมย์พลับพลาชัยปราสาทกระสังสุรินทร์ศรีขอรภูมิ ปรางกู่ภูสิงห์ไพรบึงพายุนะครับเมืองศรีสะเกษบึงบูร สนมนะครับสตึกพยัคฆภูมิพิสัยนาเชือกวาปีปทุมนะครับ กุดรังบ้านไผ่พลนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ชุมแพ ด้านบนหนองบัวลำพูจังหวัดเลยทั้งหมดนะครับวันนี้ มีโอกาสจะเกิดฝนอีสานนะครับ มีโอกาสจะเกิดการกระจายตัวของฝนได้ดีแล้วก็ตะวันออกปราจีนบุรีนะครับฉะเชิงเทรา พนมสารคามพนัสนิคมหนองว่าสระแก้ววัฒนานครคลองหาด สอยดาวอำเภอแกลงชุมแสงโป่งน้ำร้อนนะครับอำเภอขลุง สมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับกรุงเทพ ปทุมธานีสมุทรปราการนนทบุรีนะครับ แล้วก็นครปฐมไม่ว่าจะเป็นบางเลนสามพรานนครชัยศรี กำแพงแสนนะครับมีโอกาสเกิดฝน ราชบุรีนะครับบ้านโป่งโพธารามเมืองราชบุรีจอมบึงสวนผึ้งนะครับ กาญจนบุรี อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ อุทัยธานีจังหวัดตราดจังหวัดตากนะครับกำแพงเพชร พิษณุโลกสุโขทัยนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ มีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็ภาคใต้ด้านล่างสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พังงากระบี่ภูเก็ตนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ นี่คือภาพรวมของฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ ก็มีโอกาสที่จะเจอฝนในหลายพื้นที่นะครับก็เตรียมรับมือโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับฝนรอบนี้มาเยอะในบ่ายถึงค่ำเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ